หยังก็ลูก ว่าหยังก็ มันละว่าหยัง
ว่าเอ หนูไปไหน
บอก FC ว่าหนูไปไหนมา บอกเองแม่ โอ้ย อย่าเคลียร์ นี่ขี้ดินถืกชุดตรวจการแม่ ปลาหมึกอีหยังคือมาเด้งแฮง <laughs> พี่น้องมาเด้อค่ะ ตำซั๊วะค่ะ ว้าย ฟง ขออภัยนะคะ สำหรับใครที่ดราม่าไม่ชอบให้อีแม่ใส่ชุดตรวจการกินนะคะ มื้อนี้ใส่ขนมเส้น ขนมเส้นแบบบีบ ใส่กระโปรง บ่แม่นขนมเส้นแห้ง ซั๊วะปลาหมึกค่ะ อุ้ยลืม สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาแบบบ่มีลูกค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการซั๊วะลูกเขียด And say hi to all my friends from around the world. ก่อนสิกินเด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากสับกะต่าให้นำ โอ้ สับกะต่า สับตะไคร้ให้นำพี่น้องค่ะ
แม่
ครับ
พูดผิด
แม่พูดผิด ให้แม่พูดผิดเนี่ย อุ้ย น้ำมันเจิ่งนองมากเลย
กล้อง
นี่ เอ้า
แม่ครับ
ครับ
อยากกินผักหมึกนะ
แต่มันโดนน้ำตำเผ็ดเนี่ย เอาเนี่ยกินคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ว่าแต่กินคำน้อยมันโดน
เบียร์
กินคำน้อยแล้วบ่แซ่บ กัดคำใหญ่ๆลูก เบียร์หยังลูก บักหล่าจะมาเบื่อแม่บ่ได้นะ เพราะบักหล่าเป็นลูกแม่ เพราะฉะนั้นห้ามเบียร์
อีก็เบียร์มาอีโจ
พี่น้อง ครับ
ใครเอาไว้
เอา เอา
เอาลูก
เอา เอาอะไร
บักหล่ากินไข่เจียว
แต่ว่ามันฮ้อน
ฝีมือยายแพง
ทำเข่าเนาะ นี่
เนี่ย เขาบอกว่างับไม่ต้องเนี่ย
ค่อย
เอฟซีจะได้เห็น
ไว้หน้าไป
บ่อวยก็อย่าอวย
เออ อวยข้างใส่คือปิ้งปลา
เออ อวยข้างเป้า
อ่ะ กินรส อ่ะ มันฮ้อนแล้วอะ มันฮ้อนอยู่
เส้นมันอยู่ในกระโปะมาโดนพี่น้องค่ะ มันก็เลยขึ้นโตยาก หนวดมึง เอานี่ มันเกิดเฮีย นี่ดีๆ พักเที่ยงมากินข้าวสวยบ้าน I'm not police นะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย government dress นะเนี่ย ก้มก็บ่ได้ ชุดแน่น ครับ อะไรนะ ชุดตรวจการแน่น อิหยังก็ลูก ว่าหยังก็ มาหลับว่าหยัง
ว่าเอหนูไปไหน
บอก FC ว่าหนูไปไหนมา บอกเองแม่ โอ้ย อย่าเคลียร์ นี่ขี้ดินถืกชุดตรวจการแม่
หนูไปเที่ยว
หนูไปเที่ยวคริสต์มาสมา
ก็งานกาเวนหนูไปที่ไหน
ไปที่ไหนที่นั่นน่ะ
กาแฟ
ไปร้านกาแฟ กาแฟให้ตากนะ ได้เจียกินดิน
แมงวัน
นั่งกับพื้นก็บ่ได้ ก้มก็บ่ได้ โอ้ย ชีวิต เปลี่ยนชุดก็บ่ได้ บ่ทันเวลาเฮ็ดงาน ถ่ายคลิปตอนเที่ยงเด้นี่พี่น้องคะ แล้วก็ได้ไปลงคลิปมื้อต่อไป เข้าใจบ่ เออ งั้นอย่ามาดราม่าว่า เออ ฉันบ่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีก ครับ ไหน ครับ โอเค เข้ากันกับผักหอมอันนี้ดี นั่งไหนก็นั่งโลด ถ้าบ่เตรียมความพร้อม เจ้าของอยู่บ้าน แม่มีเวลาหน่อยๆ นึงก็บ่เบิ่งเวลาเนาะ มื้อละชั่วโมงมากินข้าวสวยนะ มื้อแทนที่สิเตรียมไว้ ด่าแม่มันลูกน่ะ
ไปเลย ไปเลย
แซ่บ ตกก่อน ตกน้ำก่อน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณติดตามรับชมพี่น้อง อย่าลืมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ เดี๋ยวไปต่อในไลฟ์สดก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ